รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
Follow me มาแล้วจ้า วันนี้เข็มกับอลงมีนัดกันที่นครไทจง ซึ่งไทจงถือเป็นเขตมหานครที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของไต้หวัน อย่ารอช้าปะ Follow me กัน
ผิวหน้าแบบนี้เทริจิน่าค่ะ
อ้าเหรอ
<laughs> เป็นไงเจอกันแล้วเจอกันอีกแล้ว
โอ้ยวันนี้อากาศดีมาก
อากาศดีวันนี้เปลี่ยนแนวไหม
ใช่ที่เนี่ยถามหน่อยเลยค่ะ มีวัดอะไรเด็ดๆมั่ง
นี่เลยศาลเจ้าเจิ้นหลันกงศาลเจ้านี้เนี่ยเป็นศาลเจ้าที่ประดิษฐานพระประธานหลักเลยก็คือเจ้าแม่ทับทิมในไต้หวันนะครับจะมีคำพูดคำหนึ่งนะที่เป็นของถวายเนี่ยนะฮะเรียกว่าเซียงฮวาฉากัวจู
ค่ะ โอ้ยยาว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 เชียง
ห้าอย่างห้าอย่างเซียง ธูป
ทูบ
ฮวาดอกไม้แล้วก็ฉาฉาก็คือชา
ชา
กัวก็คือสวยกัวผลไม้
อ่า
และจูเทียน
เทียน
นั่นเอง
เราไปขอพรกันดีกว่าเนาะไป่ะ
ไปขอพรดีกว่านะ ใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบเราต้องดูว่าเราต้องเข้าประตูไหนด้วยนะเนี่ยมีประตูสองฝั่ง
ทำไมอะคะ ฮะ อันนี้เป็นรูปมังกรเห็นแล้ว
นี่ไงเห็นละมังกรอยู่นี่
อันนี้เป็นเสือ
เสืออยู่นี่ในไต้หวันเชื่อว่าถ้าเราเข้าปากเสือก็ถูกเสืองา แต่มังกรคือสัตว์มงคล
อ๋อ
ชั้นสูงสุดของคนไต้หวันแล้วครับเพราะฉะนั้น
งั้นเดี๋ยวเราเข้าประตูมังกรกัน
เราก็เข้าเสือ
เอ้ยมังกร
นะ มังกรมังกร
ศาลเจ้าเจิ้นหลางกงเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมที่โด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งของไต้หวัน แล้วก็มีประวัติยาวนานกว่า 200 ปีเลยละค่ะ ผู้คนจากทั่วโลกต่างหลั่งไหลมาที่นี่เพื่อจะขอพรจากเทพเจ้า แต่จะมาขอมั่วๆไม่ได้ มีวิธีการกราบไหว้ที่ถูกต้องยังไง ไปฟังอาหลงกันดีกว่า
แต่ละศาลเจ้าเนี่ยจะใช้ธูปจำนวนธูปไม่เท่ากัน
ค่ะ อ๋อ
ใช้ธูปกี่ดอกจะมีเขียนเอาไว้ 4 ดอก
นี่ไงเขาเขียนไว้ว่าสี่ดอก
ตามหลักทั่วไปเนี่ยแต่ละศาลเจ้าก็จะคล้ายๆกันอยู่ละก็คือเริ่มที่กระถางฟ้าดินปกติแล้วนะครับกระถางฟ้าดินเนี่ยเราจะต้องหันหน้าออกครับ
ค่ะ
นะเราก็จะคำนับ3คำนับคำนับที่1นะครับเราจะคำนับแก่ฟ้าดินนะครับคำนับ 1แบบนี้ครับ
ค่ะ
ต่อไปคำนับ2นะครับคำนับแก่ธูปหอมกำยานครับ
อืม
และคำนับที่3นะครับคำนับให้กับเง็กเซียนฮ่องเต้นะฮะ
อืม
เรียบร้อยแล้วปัก1ดอก
ค่ะ
ต่อไปกระถางที่2ค่ะคุณเข็มก็เป็นเจ้าแม่ทับทิมละนะเราก็จะขอพรให้เจ้าแม่ทับทิมเนี่ยช่วยดูแลปกปักนะฮะหน้าที่การงานของเราหรือว่าธุรกิจการงานของเราเนี่ยให้ราบรื่นไร้คลื่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบทะเลเนี่ยนะฮะเวลาเรา
เรียบไปเลยอย่างเช่นถ่ายรายการวันนี้ก็จะ
เรียบเลยเราล่องเรือแบบ เรียบ ราบรื่นไร้อุปสรรคต่อไปเราก็จะไปกระถางที่3กันต่อด้านนี้
เรียบ ค่ะ องค์นี้คือ
มาถึงพระโพธิสัตว์กวนอิม เราจะขอพรให้พระโพธิสัตว์กวนอิมช่วยคุ้มครองชีวิตทรัพย์สินคนในครอบครัวของเราให้สงบสุขให้ปลอดภัย
อ๋อโอเคค่ะ
เซินหนงนี่ก็เกี่ยวกับเรื่องเทพเจ้าเกี่ยวกับการเกษตรนะเพราะว่าในอดีตคนไต้หวันก็ทำเกษตรเป็นหลักครับเพราะฉะนั้นก็จะขอเทพเจ้าเซินหนงให้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์
ค่ะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ต้องออกทางประตูเสือค่ะ
แล้วเราก็จะเป็นเสือ
ว้าว รู้สึกมีพลังเนาะ
มีพลังแล้ว
เดี๋ยวนะคะ อันนี้ศาลเจ้าแรกค่ะ
ศาลเจ้าแรกครับ
มีที่อื่นอีกไหมคะ
คุณเข็มมีอะไรที่ต้องการอยากขอเป็นพิเศษไหมล่ะ
ขอความรักเงี้
<laughs> ขอความรักได้ครับมีเดี๋ยวพาไปแล้วศักดิ์สิทธิ์มาก
ย จริงป่ะ เอาแบบใช่เอาแบบศักดิ์สิทธิ์สุดๆไปเลยดีกว่า
อันหนึ่งไปครับ
ก่อนจะไปขอคู่เข็มกับอาหลงเขาขอแวะชิมขนมอร่อย หลังศาลเจ้าเจิ้นหลันกงนี่กันหน่อย ซึ่งร้านนี้เหมาะกับคนชอบเผือก เพราะว่ามีแต่เผือกล้วนๆเลยอะ
ศาลเจ้านี้นะฮะมีชื่อว่าเสียไห่เฉิงหวงเมี่ยวไปเป็นภาษาไทยเลยครับศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
มาที่เนี่ยเจอแต่สาวๆ
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้น
เทพองค์นี้มีชื่อว่าเย่เชี่ยเหล่าเหลินหรือว่าเทพ จันทราสำหรับคนที่ต้องการมาขอเรื่องขอคู่
แต่ถ้าเกิดว่าคนมีคู่อยู่แล้วไม่ควรขอ
ก็ขอเพิ่มฮะ
ปวดหัวสิ
ขอเพิ่มอย่างวันนี้อาหลงมาขอให้ลดลง
ไปดีกว่าค่ะอาโหลไป
มาขอให้ลดลงฮะ
เวลา
นี่เลยมันมีสเต็ปของมันนะฮะนี่ฮะ
ใครที่อยากมีคู่แล้วก็อยากจะมาขอคู่ที่นี่ต้องฟังให้ดีๆเลย เพราะว่าอาหลงเขามีขั้นตอนในการไหว้อย่างถูกวิธีมาฝากกันค่ะ
นี่ค่ะจะนำเราไปหาคู่ค่ะ
ครับเป็นการลงทุนที่ถูกมากครับในการขอคู่ที่ไต้หวันฮะ
ประมาณ100 บาทนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปหยอดตู้กันค่ะ
<laughs> นี่ครับเราต้องมารับกระดาษเงินกระดาษทองกับธูปก่อนเลยอันดับแรกนะฮะแล้วก็หยอดเองเลย
หยอดแล้วนะคะ
รับเลย
Welcome to Taiwan.
นะฮะ
Thank you.
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจุดธูปด้านนอก
แล้วเราก็ต้องเตรียมอีก300นะคะ
เดี๋ยวไปเตรียมรับข้าวสารเสกครับชอบใจคนไหนปาใส่เลยครับ
แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้สัก2คนนะคะก็เตรียมไว้600ค่ะ
<laughs> นี่เดี๋ยวเราต้องรับวัตถุมงคลอันนี้
ไป ค่ะตอนนี้นะคะเรามีกลุ่มน้องๆนะคะที่มาหาคู่ด้วยกันค่ะตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมารับของไหว้กันนะคะ
อันนี้ก็คือเพิ่มความขลังนะฮะ นั่นเลยครับนี่จุดธูปจ้ะ
จุดตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวจะคำนับ3คำนับครับ เทพจันทรา นะอันนี้ก็คือเทพขอคู่ หลังจากที่เราไหว้เสร็จแล้วนะฮะเราก็จะรับขนมคุกกี้ซึ่งขนมคุกกี้นี้เนี่ยก็คือคนที่ประสบความสำเร็จแล้วได้คู่แล้วแต่งงานแล้วนะฮะกลับมาแก้บน ต่อไปนะครับเรามารับของขลังท่านละ1ชุดเลยทางศาลเจ้าเตรียมไว้ให้เราแล้ว
รับไปเลยค่ะ
รับเลยเดี๋ยวจะไหว้เทพอี้กงฮูหยินของเจ้าพ่อหลักเมืองพระโพธิสัตว์กวนอิมเสร็จแล้วไปด้านนอกนะฮะปักธูปที่กระถางฟ้าดิน
ฟ้าดิน
ไหว้เทพอี้กง นี่เป็นฮูหยินของเจ้าพ่อหลักเมืองเราจะขอเรื่องชีวิตคู่ครองสงบสุขไม่ทะเลาะกันปองดองกัน กวนอิมนี่เราจะขอให้กวนอิมช่วยคุ้มครองนะฮะให้เราคลาดแคล้วนะครับปลอดภัย ถึงวินาทีสำคัญแล้วตอนปักคุณเข็มต้องตั้งจิตอธิษฐานนะ โอเคครับ
ใช้โยนอีกป่ะคะ
เป็นลักษณะปล่อยลงไป
ปล่อยลงไปปล่อยลงไปลูก
การปลุกเสกนะครับเราจะเอาฮูวน3รอบตามเข็มนาฬิกาเป็นอันปลุกเสกเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะรู้สึกวูบวาบไปหมดเลยค่ะไม่รู้ว่าจะได้คู่หรือว่าเป็นไวทอง
ไม่สังเกตหรือเปล่าตอนที่คุณเข็มมาปัก
ค่ะ
ธูป3ดอกเนี่ยพอปักเสร็จไฟลุกวูบเลยอ่ะ
ค่ะ ไฟลุกวูบเลยอ่ะฮอตมากๆตื่นเต้นเลยนะเนี่ย
ฮอตมากอ่ะ
แสง UV เนี่ยตัวดีเลยอ่ะยิ่งเย็นๆแสงจ้าๆอย่างเงี้ย
Follow me เบรกนี้นะคะ เราพามาหมู่บ้านน่ารักแล้วก็สวยงามแห่งนี้ Rainbow Village ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าวาดโดยคนคนเดียวเหรอ
ใช่ครับวาดโดยอากงท่านหนึ่งนะตอนนี้เราเรียกอากงท่านนี้ว่าอากงสายรุ้ง
ค่ะ อาหลงพาไปดูข้างในหน่อยได้ไหมคะ
ได้เพราะในนี้มีบ้านของอากงอากงยังอยู่ที่นี่นะ ทุกวันนี้นะอากงเขาก็ยังคงวาดตรงไหนที่มันเริ่ม
แบบซีด
ซีดจางอากงก็ต้องเอาสีไปแต้ม
ใช่เพราะว่ามันซีดเร็วนะมันโดนแดดเนาะ
ใช่ฮะ แล้วมันก็ต้องใช้เงินซื้อสีสิ
ใช
อากง่ก็เลยมีทำของที่ระลึก
งั้นเดี๋ยวเราไปดูของช้อปปิ้งได้ไหม
ไปดูของช้อปปิ้งไปช่วยเหลืออากงด้วย
ได้เลยโอเคค่ะ
นะเนี่ยนะ
เที่ยวจนเหนื่อยแล้วก็แวะมาทานอาหารกันหน่อย เป็นร้านที่ดังที่สุดในไทจงขณะนี้ นั่นก็คือร้านมิยาฮาร่า ร้านนี้นะคะมีทั้งอาหารร้านขายของฝาก ร้านไอติมชื่อดังของเมืองไทจง เดิมทีร้านนี้เขาเป็นโรงพยาบาลตา แต่ว่ามีการดัดแปลงแล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม ถ้ามาไทจงแนะนำเลยว่าต้อง follow me ร้านนี้เลยนะ
แป๊บเดียวเท่านั้นแล้วก็โผล่มาปุ๊บเป็นแบบตึกใหญ่มากสวยมากร้านนี้ชื่ออะไรนะคะ
ที่นี่นะก็เรียกว่าร้านมิยาฮาร่าตอนนี้เรานั่งอยู่ชั้น2เนี่ย
ค่ะ
ขายอาหารตามสั่งแบบอาหารไต้หวัน
โอ้ เห็นแล้วหิว พอชั่นนะคะใหญ่ทั้งนั้นเลยอะ แต่ที่เข็มสะดุดตาเข็มที่สุดคืออันนี้ค่ะคืออะไร
นี่ ข้าวผัดตะบองเพชร
แล้วมีอะไรบ้างคะหลงไล่มันเลยดีกว่า
อันนี้ก็เป็นข้าวผัดไข่
และอันนี้ล่ะคะเป็นออเดิร์ฟ
อันนี้เป็นออเดิร์ฟฮะเป็นออเดิร์ฟ5 อย่างนะครับอันนี้
มีอะไรบ้างเอ่ยอ่ะ
ลูกชิ้นปลาหมึก
โอ้น่ากิน
อุ้ยฟินมากจะบอกให้ลูกชิ้นปลาหมึกรสชาติดีมากอันนี้เด็ดหน่อยกุนเชียงเกาเหลียงครับ
มันมีรส สมุนไพร
อ่าฮะครับ
แล้วก็มีความเป็นกุนเชียงนิดๆอันนี้คือ
ครับอันนี้ก็มีกุ้งบดกุนเชียงบดนะฮะเอามาทอด
ที่แปลก คืออันนี้หน้าตาเหมือนกล้วยบ้านเราแต่มันคืออะไรคะ
มันทำมาจากใบสมุนไพรอย่างหนึ่งครับหมาอี้ปั้งเอาใบมาบด แล้วก็เอามาปั้นเป็นก้อนเป็นแท่ง
เหมือนโมจิ
เหมือนโมจิเนาะ
ที่เคลือบข้างนอกด้วยถั่ว
ครับ
ข้างในมีไส้ค่ะอร่อยค่ะ
นะฮะบดมาจากใบสมุนไพรนะครับ
อ่ะ อันนี้ไม่ค่อยแปลกอันนี้เห็นบ่อยๆเป็นถั่วแขกผัด
ถั่วแขกเนี่ย แต่รสชาติไม่ธรรมดาทอดกระเทียมผัดกระเทียม
ชิม เขามีกลิ่นแบบกระทะไม่ไหม้ด้วยนะ อร่อยค่ะจานต่อไป
กุ้งนิ่มทอดกระเทียม
ทานหัวก่อนเลย
เอาเลยนี่ขนาดเรียกว่าไม่ค่อยชอบทานนะครับ
เปลือกอร่อย
กุ้งนิ่ม
อร่อยมากค่ะอันนี้
ทานได้เลยทานทั้งเปลือกและอีกอย่างหนึ่งนะพลาดไม่ได้เลยสำหรับคนไต้หวันนะบนโต๊ะอาหารเนี่ยจะต้องมีกับข้าวอย่างหนึ่งแน่ๆปลามีความหมายว่าเหลือกินเหลือใช้ตลอดทั้งปี
อ๋อ
อี
ชิมน้ำหน่อย เดี๋ยวว่ากัน อร่อยค่ะเปรี้ยวเค็มหวานทานเลยได้ไหมอ่ะหิวอ่ะ
ไม่รอละทานดีกว่า
เนาะ
ครับ
นี่เราทานของคาวเสร็จแล้วนะคะด้านล่างเมื่อกี้ก็เป็นขนมคุกกี้ช็อกโกแลตแต่อันนี้เป็นร้านไอติมค่ะเราต้องมากินไอติมกันต่อ
โอ้เมื่อกี้ก็ถึงตรงนี้แล้วอ่ะคุณเข็มครับ
แต่ว่ามันน่ากินมากอะหลงมันทนไม่ไหวเลยอะ
แต่ใช่เพราะเห็นคน เข้าแถวขนาดเนี้ย
มันใหญ่มาก
มันต้องเอากับเขาหน่อยอ่ะเข้าแถวถึงขนาดนี้
แล้วเมนูจริงจังมากเลยนะคะ
อือฮึ
เมนูเป็นแบบว่ามีรสชาติทั้งหมดเนี่ยเกิน50รสได้ไหม10 20 30 40
น่าจะ น่าจะเกินด้วยซ้ำใช่ครับก็คือระหว่างที่เรายืนเข้าแถว
60 รสได้อ่ะ ค่ะ
เราก็ดูก่อนเลยว่ามีอะไรบ้าง
ใช่แล
คือ้ให้มันโดนตาก่อนเลย
ว มีมะม่วงมีโซนผลไม้มีเป็นรสชาติของชานะคะโอ้ยเยอะมาก
อันนี้เมนูภาษาจีนของคุณเข็มภาษาอังกฤษก็มีสำหรับนักท่องเที่ยว
นี่ภาษาอังกฤษ ข้างหลังเป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะอุ้ยเราได้เข้าแล้วอ่ะ สุดยอดอ่ะ มันเป็น3มิติด้วยค่ะเข็มเลือกอันนี้เข็มเลือกคาราเมล มิ้นท์แล้วก็มีสตรอเบอรี่นะคะ คุ้มค่าแก่การรอคอย รสชาติชามิ้นท์
นี่ก็คือหนึ่งในท็อปปิ้งที่เลือกนี่เลย
นี่ด้วย
อือหือ
ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะมาทานอาหารนะคะที่ตึกเก่าๆแบบนี้ที่เป็นโรงพยาบาลเก่านะคะแล้วก็ทานอาหารเสร็จก็ลงมาทานขนมแล้วก็ไอศครีมแบบนี้นะคะก็มาได้ที่
แล้วร้านมิยาฮาร่า ในเมืองไทจงครับ
รับรองไม่ผิดหวังค่ะทุกร้านที่เราไปต้องเลิศ
ผิวหน้าแบบนี้เทริจิน่าค่ะ
วันนี้เข็มมีโอกาสกลับมาที่ Marble Cafe อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเข็มมีนัดกับพี่สาวคนหนึ่งค่ะไม่ได้เจอกันมา10 กว่าปีแล้วค่ะเข็มก็เลยนัดมาคุยแชร์ประสบการณ์การเที่ยวกันเลยดีกว่านะคะแต่ว่าตอนนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ยขอตามหน่อยนะคะฮัลโหล พี่ขาอยู่ไหนแล้วคะ
ฮัลโหล ถึงแล้วค่ะ
เนี่ยหนูจะได้ออก
อยู่ข้างหลังนี่ไงคะคุณ <laughs> สวัสดีจ้า
ไปลา ว้ายตายแล้วสวัสดีค่ะพี่ปุ๋ย
ได้แล้
เราไม่ได้เจอนานมากเลยอะ
ว ดีใจมากเลยเข็ม
10 กว่าปีแล้วอะแต่พี่ปุ๋ยเหมือนเดิมเลยเนาะ
เหรอขอบคุณมากค่ะ
สวยเหมือนเดิมเที่ยวบ่อยมากเลยอะเป็นแอร์ป่ะคะ
ค่ะ แอร์กี่นะสิอีแก่เนี่ยนะ
ไม่จริงโหผิวขนาดนี้ไม่แก่เลยเนี่ยมาดูใกล้ๆหน่อยสิ
มีช่วงแก่เหมือนกันเข็มนี่โอ๊ย
เคยเห็นแต่แบบ
สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะคุณ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
เอกโอ้ยคุณเอกเสิ
ับ
ะ
ทานกาแฟแต่เช้าครับ
ร์ฟเองเลยอะ
โอ้โ
ไม่
นี่ค่ะนี่คุณเอกนะคะเจ้าของ
ห
ครับ
Marble Cafe ค่ะ
ของรอแบบนี้ลาเต้แก้วนี้ต้อง
<chuckles>
นั่ง
หวานแน่
โอ้โฮ
โอ้
เลย
เชิญครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะเรานั่งสัมภาษณ์กันเลยดีกว่า
ครับ ครับผมยินดีครับผมขอบคุณมากเลยที่ให้โอกาสทางร้านด้วยครับ
เดี๋ยวนะกาแฟหอมมากเลยอ่ะ
หอมไม่ว่าดูสิคะอ่ะ
ใช้กาแฟอะไรอะคะ
นี่
ครับ
ลาเต้อาร์ตนะคะดูสิคะเออเลิศสิ
แล้วของดิฉันทำไมไม่มีล่ะคะ
โอ้กว่าจะหากาแฟได้ก็ยากมากเลยเพราะว่าเราต้องเรียนรู้มาก
เออ
แล้วชอบกาแฟหรือว่าหลงรักอะไรยังไง
คือกาแฟเนี่ยเราผมกินกาแฟมาตลอดก็เป็นคอกาแฟคนหนึ่งแต่ว่าเราก็ยังไม่มีโอกาสทำร้านไงก็พอคิดว่าถ้าเราจะเปิดร้านเนี่ยเราก็อยากได้กาแฟแบบที่เราชอบก็เลยคัดสรรมาว่าเฮ้ยเนี่ยแหละตัวนี้แหละที่ใช่
เข็มชิมไปด้วยนะ ค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีแค่กาแฟหอมๆอย่างเดียวนะคะเมื่อกี้ผมเข้ามานี่เห็นน้องๆเขาบอกว่ามีขนมตัวไหนที่แบบเด็ดสุด
ใช่ ครับ คือ เดี๋ยวตอนนี้ก็คือเราก็ต้องบอกว่าตัวที่เราทำเองเนาะเป็นวาฟเฟิลนะครับแล้วก็เป็นตัวของขนมปังปิ้งแต่ว่าตัวนี้จะเป็น
ค่ะ มาเลยเห็นไหม
โอ้ย
เค้กนะ <chuckles> ตัวนี้จะเป็นเค้กที่เราขายดีมากในร้าน
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยตายแล้วน่าทานมาก
นะครับเป็นตัว Velvet ครับ
Red Velvet นะ คะ
ค่ะ
Red Velvet ใช่ครับแล้วก็เป็นตัว Volcano นะเป็นช็อกโกแลตครับ
อุ้ย
ค่ะ
อา
Volcano อ่ะ
อา
ไม่ไกลบ้านเราด้วยเนาะโอ
ถูกใกล้
<chuckles>
้ใกล้แค่นี้เอง
บ้านเรามากๆเลยเนาะ
ครับ
พัฒนาการตรงนี้เองนะ
ต้องชิมนะเนี่ย
ครับชิมเลยครับผมเชิญเลย
น่าทานมาก
อุ้ยโอ้โหนิ่มมากเลยอ่ะ
ครับ
อุ้ยตายแล้ว
คำใหญ่ไปไหมอ่ะ
หอมหอมขอเลยนะคะ
ครับ
อร่อย
อืม
มีไส้ด้วยอ่ะ
แล้วตรงยอดนั่นคือสีทองนี่คืออะไรคะ
ก็เป็นทองจริงๆครับแต่ว่าเป็นทองที่กินได้ครับ
ทองคำเปลวเลยเหรอคะ อ๋อเหรอคะ
เหรอ
ครับครับ
ไม่ได้เจอเขามานานมากเลยค่ะ10 กว่าปีแล้วอ่ะ
อ๋อเมี่ยงเมื่อกี้มี
เป็น 10ปีเลย
แปลกมากเลยก็คือเข็มมาเคยเจอพี่ปุ๋ยมาแบบเรื่อยๆเป็นระยะระยะเป็น10 ปีเลยนะแล้วแบบอยู่มาวันหนึ่งก็
อืม
คิดว่าชีคงแบบว่าออกนอกวงการเหี่ยวเฉาไปแล้วตามวัยอะไรเงี้ยปรากฏมาเจออีกทีโอ้โหดูสิ
ก็เคยคิดนะคิดว่าจะออกจากวงการเหมือนกัน
จริงเหรอ
จริงเพราะตัวเองมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่แล้วล่ะ
ก็ดีใจที่มาเจอที่ร้านเลยที่ร้าน Marble Cafe ด้วย
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
เนาะถ้าเป็นโอกาสดีที่มาเจอที่นี่ครับ
แต่ว่าแบบอร่อยขนาดนี้เนาะ
อืม
ฝากร้านนิดนึงแล้วกันเพราะว่าคนอาจเพราะว่าเพิ่งเปิดมาแค่2
ครับ ครับ
เดือนนะคนอาจจะยังไม่ค่อยทราบ
ใช่ใช่ครับครับก็เป็นร้านคาเฟเปิดใหม่นะครับน้องใหม่ก็อยู่ตรงแยกพัฒนาการนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เลี้ยวซ้ายมาก็นิดเดียวก็จะถึงเลยอยู่ทางซ้ายมือนะครับยังไงฝากด้วยนะครับครับ
ได้
ค่ะ
ผมขอบคุณนะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
รีแลกซ์
ครับ
สบายๆ
ขอบคุณนะ
ครับ
นะคะจาก
คะ
<chuckles>
Airport Link มาใกล้นิดเดียวเอง
ใช่ครับจริงๆแล้วถ้าเกิด
ใช่
ไม่ไกล
ในเมืองอยากมาถ่ายรูปก็แค่นั่งรถไฟฟ้าแล้วต่อ Airport Link นะครับเพราะว่าอยู่ตรงข้ามนี่เองครับพอลงมาปุ๊บก็นั่ง
ค่ะ ง่ายมากปุ๋ยเห็นแล้วการเดินทางโอ้
มอไซค์มาแล้วเดินข้ามมาก็ได้เลยใช่ครับผมครับงั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนนะ
ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะ
ครับครับผมครับ
ค่ะไม่
คะ
ขอบคุณ
รบกวนนะค
ขอบคุณค่ะอีกรอบ
ครับครับ
ะ
หนึ่ง เดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกว่าไปอินเดียมาใช่ไหมคะไปไหนมาบ้างไปไหนมาบ้าง
ใช่ค่ะ เพิ่งไปมาเมื่อเดือนที่แล้วไปแคชเมียร์หนาวสุดว่าเป็นเมืองที่บอกว่าหิมะตกทั้งหมดเลยโอ้โหแล้วว่าขึ้นเขาลงห้วยขี่ม้าเดินมาเสร็จเรียบร้อยจากแคชเมียร์ลงมาค่ะลงไป
ร้อนเลย
เดลีทัสมาฮาชัยปุระ
เดลีร้อน
โอ้โหอากาศมันผิดเปลี่ยนกันมากและเข็มรู้ไหมว่าบ้านเราเนี้ย
ทำ
pollution PM 2.5 เนี่ยแค่สีแดงสีชมพูแต่ที่นู่นคือ
ค่ะ
pollution ของเขาเนี่ย เป็นสีม่วงอะฝุ่นแบบว่าฝุ่นตลบอบอวนหมดเลยถ้าใส่หน้ากากพี่ก็จะไม่ได้ภาพสวยๆพี่ก็ต้องเก็บภาพสวยๆเอากลับมาให้หลายๆคนดูคือเราเคยเจอแล้วแล้วเราไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากอัพรูปลงเลย
อ๋อ ไปเที่ยวที่ไหนมานะ
ไปเกาหลี
เราไม่มีรูปเลยไม่เห็นรู้เรื่องเลยเนี่ย
ไม่อยากลงอ่ะเพราะว่าคือตอนนั้นเป็นช่วงหายนะของตัวเองคือมองไงอ้ายลงไปก็อายเขาซึ่งตอนนั้นนะอายุอ่อนมากเลยนะแล้วปัจจุบันนี้เข็มก็รู้อยู่เลยใช่ไหมว่าพี่ตอนนี้อายุใกล้จะ60อยู่แล้วแล้วพอเที่ยวมากๆเที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวทุกที่โอ้ยตายแล้วมีเสียงกระซิบเอ๊ะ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 คนนั้นน่ะเยคนนั้นน่ะเขาเป็นดารานี่น่ะเยกระเทยแก่ๆคนนั้นน่ะเฮ้ย
จริงอ่ะแล้วเราไม่ได้ไปสภาพนี้หรอก็ถ้าไปสภาพนี้ก็ไม่มีใครคิดนะว่าจะแบบ
เมื่อก่อนนี้พี่เจอกับปัญหาเอาง่ายๆผิวมันแห้งมันหยาบมันไม่เด้ง
อืม หนูอ่ะหนูก็มี
มันหยาบแล้วเราจะสังเกตเราเป็นคนแต่งหน้าใช่ไหมเราจะเห็นได้เลยว่าเราจะแต่งหน้าแต่งไม่ติดแล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่พี่เจอเนี่ยปัญหาหนักสุดเลยคือริ้วรอยรอบดวงตาเอยหน้าผากเอยจุดด่างดำที่เกิดขึ้นบนเนี้ย
ค่ะ
บริเวณเนี้ยเห็นชัดมากแล้วความเป็นผู้ชายของพี่มันผุดขึ้นมาชัดมากเลยคือรูขุมขน
แล้วทำไมถึงออกมาเป๊ะอย่างนี้ได้
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ
พี่มีตัวช่วยที่ดีสำหรับพี่
ไหนบอกมาเลยเอามาวางกันเลยดีกว่า
คนในวงการนี่แหละเดี๋ยวนะ คนในวงการเนี่ยเขาแนะนำพี่มาเขาบอกว่าน้องปุ๋ยขานี่ใช้เลย
อุ๊ย
นี่อันนี้พี่มาบอกต่อเข็มเลยนะฉะนั้นแล้วเราต้องดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้คืออย่าปล่อยให้ใบหน้าเสื่อมโทรมไปกว่านี้และแต่ไรจีน่าเนี่ยอยู่กับฟ้าเมืองไทยมาเกือบจะ10
ค่ะ
ปีแล้ว
อ๋อ
พอพี่มาเจอปุ๊บ happy มากพี่ทารอบดวงตาฉ่ำๆเลยนะรู้สึกว่าเฮ้ย มันคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวริ้วรอยไม่ว่าจะเป็นร่องน้ำหมากรากน้ำลึกริ้วรอยรอบดวงตาเอ่ยหรือแม้กระทั่งกระฝ้าที่เคยเกิดขึ้นบนใบหน้าพี่เนี่ย
ค่ะ
มันแลดูจางลง
จริงเหรอ
ไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่เชื่อตกใจไง
ถ้าไม่เชื่อมาดูเลยค่ะไม่ต้องทำเลยเดี๋ยวดูเลยนี่เข็มขาอ่ะพี่จะทำให้ดูนี่
ดูว่าปุ๋ยเซอร์ไพรส์มาก อุ้ยแม่เจ้า
ดู
ไม่เคยเห็นกับตัวเอง
เห็นเลยค่ะดูเลยนะคะ
กรี๊ด
ดูเลยค่ะนี่อ่ะให้เห็น
พี่ค่ะกระดาษเช็ดมือทาหน้า
นี่เห็นไหมนี่ออกมาหมดแล้วแล้วดูสิเนี่ยเห็นไหมเมื่อก่อนเนี่ยเป็นฝ้าตรงเนี้ยแล้วตอนนี้ดูสิเป็นไงเห็นไหมคะ
อุ้ย อืม อืมอืมอืม
อ่ะเข็มขาลองจับดูนี่นิ้วเดียวไม่พอหรอกค่ะอย่างนี้แล้วดูนะคนในวัยนี้นะเข็มพี่ท้าเลยเมื่อก่อนนี้นะพี่ทำแบบนี้ไม่ได้ไม่กล้าทำนะแต่สำหรับพี่จีบเข้าไปเลยค่ะนี่อ่ะจีบทับอีก 1 2 3 4 5 7 8 9 10ปุ๊บปล่อย
อ้ายแต่ละแม่เจ้า อืม
และเซรั่มเขานะเข้มข้นมากเข้มข้นถึง 10x ดูสิอันนี้มันซึมลงไปเลยดูสิ
อุ้ยแม่เจ้า
เห็นไหมเข้มข้นแบบนี้
ตื่นเต้น
และลองดูค่ะนี่อ่ะนี่อ่ะดูสิคะ แล้วพี่ง่ายมากเห็นไหมใช้ตัวเดียวแทนทั้งหมดเลยเนี่ยดูนะเข็มขานี่รอบดวงตาแบบนี้อย่างนี้
อืมอืมอืม
และคอที่เคยเหี่ยวนะคะนี่ไม่ต้องเลยค่ะรูปแบบเนี้ย
ไม่ได้ทำอะไรจริงเหรอ
อ๋อจับดูนี่ทุกคนชอบถามว่าพี่เป็นศัลยกรรมไหมไปเกาหลีเป็นอะไรไหม recheck ได้เลยไม่มีสิ่งแปลกปลอมไม่มีอะไรนะคะ recheck ได้เลยเนี่ยเห็นไหม
เออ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 ไม่มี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 รอยไม่มีรอยเย็บไม่มีอะไรเลยค่ะ เออเออเออเดี๋ยวพี่ปุ๋ยแล้วสำหรับแฟนรายการ Follow Me ทำไงคะเพราะว่าเขาตามหนูไปเที่ยวแล้วเนี่ยเขาต้องตามหนูไปสวยด้วยนะ
เอาได้ค่ะเพื่อน้องเข็มที่รักของพี่และก็คุณผู้ชมนะฮะรายการ
ได้เลย
Follow Me ฟังดีๆนะคะเพียงแค่ง่ายๆกดไปที่หมายเลข1577อีกครั้งนะคะย้ำ1577หรือ add ไลน์ไทลาจีน่าจะได้รับสิทธิพิเศษเลยกระปุกใหญ่เท่านี้30กรัมนะคะแถมอีก1กระปุก แล้วสำหรับรายการนี้พี่ให้นี่โฟมอีก1ขวด
ไหวเลิศ
3ชิ้นนี้ราคาเต็มเนี่ยเกือบหมื่นนะแต่ถ้าคุณโทรไปที่1577เหลือเพียงแค่ 2,900 บาทมีเพียงแค่30สิทธิ์เท่านั้นนะคะโทรไปเลยตอนนี้ค่ะนะฮะที่1577อ่ะทำไมพี่ถึงต้องแถมโฟมตัวนี้
ค่ะ
มันเลิศมากเลิศจริงๆดูนี้นะ
เดี๋ยวนะเครื่องสำอางอย่างหนูงี้ก็ได้แบบลงเลยป่ะ
ไม่ใช่เครื่องสำอางธรรมดาแบบนี้กันน้ำยังไงก็สามารถเอาอยู่อะดูนะคะนี่พี่ไม่ต้องเสียค่าแบบว่า remover
ว้าวแต่ละแม่เจ้าแม่เจ้า
toner เลยอ้าวดู นี่พิสูจน์ให้เห็นกับลิปนี่ลิปจูบไม่หลุดนะคะนี่อ่ะดูนะคะ
ตายตายแล้วตายแล้ว
นางเข็มขานี่หนึ่งปั๊มนะคะ
ค่ะ
พี่ใช้เพียงแค่นี้อ่ะนี่อ่ะถ้าอยากนวดพี่ก่อนแค่นี้หรือว่าคุณจะนวดอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหม
อ๋อ โอ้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 
ถ้าอยู่ที่บ้านก็ล้างน้ำคลีนเลยขั้นตอนเดียวฟืบ
วายกรี๊ด
เห็นไหมมันออกเลยมันคลีนสะอาดมากแค่นี้ยังสะอาดเลยฉะนั้นแล้วอย่ามัวรอช้าวันนี้ปุ๋ยให้นะคะรีบโทรไปจะได้นะคะ3ชิ้นราคาเกือบหมื่นเหลือเพียงแค่ 2,900 บาท
ขอบคุณพี่ปุ๋ยมากๆเลยนะคะที่มาแชร์เคล็ดลับความสวยความงามให้หนูนี่เนี่ยหนูเนี่ยเป็นคนที่แบบซื้อบื้อไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นเลยก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยนะคะครั้งหน้านะเรามานัดเจอกันเราไปเที่ยวด้วยกันดีไหม
จ้า ค่ะ ยินดีเลยค่ะโอเค happy
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเมาส์กันต่อนะคะวันนี้เราไปก่อนละกันเนอะขอบคุณนะคะแล้วก็สัปดาห์หน้านะคะเรายังอยู่ที่ไทเปกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ
Follow me บอกพิกัดการเดินทางในทริปนี้นะคะสำหรับใครที่อยากมาศาลเจ้าเจิ้นหลันกงเพื่อที่จะกราบไหว้ขอความสำเร็จทางธุรกิจแล้วก็ชีวิตที่ราบรื่น ให้เดินทางด้วยรถไฟลงที่สถานีต้าเจีย Station เดินอีก 5 นาทีก็ถึงแล้วละค่ะ ส่วนศาลหลักเมืองสำหรับขอคู่เนี่ยเดินทางด้วยรถไฟฟ้า MRT ลงสถานีเปยเหมิน Station แล้วก็เดินอีก 9 นาทีก็ถึงที่หมายแล้วนะ สำหรับหมู่บ้านสายรุ่งในไถจงก็อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยหลิงถัง สามารถนั่งรถบัสสาย 30 จากสถานีรถไฟไถจง มาลงที่ป้ายมหาลัยแล้วก็เดินต่ออีกประมาณ 400 เมตรเอง ส่วนร้านอาหารเก๋ๆอย่างมิยาฮาร่าวิธีการเดินทางอุ้ยไม่ยากเลย ออกจากสถานีไทจวน station เดินมาทางซ้ายมือ เลี้ยวซ้ายอีกที แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆ อีกประมาณ 5 นาทีก็ถึงแล้วจ้า สำหรับสัปดาห์หน้าเราจะพาไปอิ่มอร่อยกันที่ตลาดปลาในไทเป และเที่ยวย่านศิลปะกัน อย่าลืม Follow me กันนะ
Amarin Tiwi.